ละครใกล้จบแล้ว ลุงพลเตรียมเข้าเครื่องจับเท็จ หมอปลาลั่นไม่ประกันตัว อุ๊บวิริยะยุติรางวัลนำจับคดีน้องชมพู่ สวัสดีค่ะ พบกับแม่บุ๋มมาแชร์ในช่อง Mommy Boombim นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็เป็นเรื่องราว มหากาพย์บ้านกกอกนะคะ ก็มีความคืบหน้าแล้วนะคะ เมื่อวันที่ เจ็ด มกราคม หกสี่ นะคะ นายจีรพันธ์เพชรขาวหรือหมอปลา กล่าวว่าหลังจากพี่อุ๊บถอนตัวช่วยเหลือลุงพลและเงินรางวัลนำจับ หนึ่งแสน บาท ตนก็ไม่ได้กังวลอะไร เพราะขึ้นอยู่ที่พี่อุ๊บจะให้เงินรางวัลส่วนนี้หรือไม่ ส่วนรางวัลนำจับที่ไม่ครบ หนึ่งล้านบาท เพราะพี่อุ๊บถอนตัวนั้น ในเรื่องนี้ตนได้ปรึกษากับภรรยาแล้วจะเพิ่มเงินส่วนที่ขาดหายไปให้ครบ หนึ่งล้านบาท เท่ากับว่าตอนนี้ตนรับผิดชอบเงินรางวัลนำจับ ห้าจุดห้า แสนบาท อย่างไรก็ตาม หากจะมีใครถอนตัวเพิ่มเติมอีก ตนยืนยันว่าใครจะถอนตัวก็แล้วแต่ ตนกับภรรยาจะหาเงินรางวัลนำจับให้ได้ หนึ่งล้านบาทตามที่ได้รับปากไว้ ในส่วนของรางวัลนำจับของคดีน้องชมพู่นะคะ ก็มีเพจยาหาธรรม สามหมื่น บาท สารวัตรแรมโบ้ สองหมื่น บาท นายชัยวัฒน์ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท อาจารย์ปูดูดวง สองหมื่น บาท นายอำนวยดับเพลิง สองหมื่น บาท แฟนคลับหมอปลา หนึ่งแสน บาท รางวัลนำจับคดีน้องชมพู่รวม หนึ่งล้านบาทนะคะ ส่วนเรื่องที่พี่อุ๊บถอนตัวจากรางวัลนำจับคดีน้องชมพู่ ตนมองว่าเป็นเรื่องส่วนตัว เป็นเรื่องเหตุผลของพี่อุ๊บ อีกทั้งพี่อุ๊บก็ไม่ได้เล่าให้ฟังว่าทำไมถึงถอนเงินรางวัลนำจับ หนึ่งแสน บาท ส่วนทางด้านความคืบหน้าของคดีหลังมีกระแสข่าว ว่าจะจับตัวคนร้ายหลังปีใหม่ ตนคิดว่าแค่ข่าวลวง ถ้าจริงตำรวจคงไม่บอกออกสื่อ ข่าวแบบนี้ออกมาเพื่อแลกยอดไลค์ ยอดคนดูเท่านั้น ไม่มีอะไรน่าเชื่อถือได้ ขณะที่นายวิริยะพงษ์อาจหารหรืออุ๊บวิริยะ ผู้จัดการดาราชื่อดังเปิดใจว่า เรื่องยุติช่วยเหลือในคดีของน้องชมพู่นั้น และถอนเงินรางวัลนำจับ หนึ่งแสน บาท เพราะตนไม่สบายใจบางเรื่อง จึงถอยห่างออกมาตอนแรก พร้อมมอบเงิน หนึ่งแสน บาทเป็นเงินรางวัลนำจับ และให้ผู้ที่แจ้งเบาะแสเพื่อช่วยคดีนี้ เพราะอยากทำด้วยใจจริง แต่เมื่อมาสัมผัสกับบ้านกกอกไปกลับเป็นสิบรอบ ได้สัมผัสกับทุกสิ่งทุกอย่างอย่างลึกๆแล้ว เริ่มรู้สึกว่าไม่สบายใจ รู้สึกว่าไม่มีความสุขเครียดมากๆ จึงขอประกาศยุติบริจาคเงินรางวัลนำจับ หนึ่งแสน บาท เพื่อความสบายใจของตน และยุติการยุ่งเกี่ยวกับเรื่องราวที่บ้านกกอก เพราะเรื่องนี้อึดอัดมาเป็นเดือนแล้ว และเป็นสิทธิ์ส่วนตัวใครจะมาบังคับก็ไม่ได้ ส่วนเงิน หนึ่งแสน บาท ค่ารางวัลนำจับนั้น ตนจะนำมาเลี้ยงสุนัขจรจัด หรือคนที่ลำบากจริงๆดีกว่า ส่วนงานที่ค้างคากับลุงพลป้าแตนประมาณ สามสี่ งานก็ก็ไม่สามารถไปทำงานได้ ต้องยุติเพราะพิษโควิด สิบเก้า สำหรับลูกค้าบางรายที่วางเงินมัดจำค่าตัวมาแล้ว ลูกค้าก็ใจดี ยกเงินมัดจำให้ทั้งหมด หลังจากนี้หากสถานการณ์ดีขึ้น จะมีงานต่อหรือไม่ค่อยว่ากันอีกครั้ง จะพยายามแยกแยะเรื่องงานกับเรื่องส่วนตัว หลังจากนี้ตนก็จะไปบ้านกกอก เพราะยังมีเพื่อนที่แสนดีอย่างป้าถอน และเจ้าของโฮมสเตย์ เจ้าของร้านกาแฟ ถ้าพ้นช่วงโควิด สิบเก้า ไปแล้วก็จะไปเยี่ยมพร้อมครูชาไทย ตนยังมีเพื่อนและยังให้คำแนะนำกันอยู่เสมอ วอนสังคมอย่าดราม่า เพราะเป็นเหตุผลส่วนตัวและเรามีสิทธิ์ที่จะช่วยหรือไม่ช่วยใครก็ได้ ทางด้านนายชัยพลวิภาหรือลุงพล เปิดเผยว่าตนยังไม่รู้ข่าวพี่อุ๊บยุติการช่วยเหลือเงินรางวัลนำจับ หนึ่งแสน บาทสำหรับคดีของน้องชมพู่ ซึ่งตนมองว่าจริงๆแล้ว สิ่งที่พี่อุ๊บได้พูดผ่านสื่อเงินจำนวนนี้เป็นการช่วยเหลือของน้องชมพู่ไม่ได้เป็นเงินช่วยเหลือของตน สิ่งที่พี่อุ๊บพยายามช่วยเหลือมาตลอดคือช่วยสนับสนุนเงินรางวัลให้จับคนที่ทำน้องชมพู่ ไม่ได้ช่วยจับคนที่ทำกับตน อย่างไรก็ตามคิดว่าพี่อุ๊บคงยุ่งเรื่องงานตนก็ไม่ได้คุยกับพี่อุ๊บนานแล้ว ส่วนใหญ่มีแต่ป้าแตนที่พูดคุย งานที่ต้องร่วมกับพี่อุ๊บ ช่วงนี้โควิด สิบเก้า ระบาด งานตอนนี้ทุกที่สะดุดหมดไม่ใช่งานของตนอย่างเดียว งานของนักแสดงท่านอื่นก็กระทบไปด้วย ต้องระงับงานไว้ทั้งหมด แต่จำไม่ได้ว่ากี่งาน ส่วนใหญ่จะเป็นงานวัดแถบภาคอีสาน ส่วนงานกับพี่อุ๊บมีร่วมงานกันวันเดียวคือวันที่ แปด มกราคม หกสี่ ซึ่งเป็นงานวันเด็กที่จังหวัดนครพนม ทั้งนี้อยากจะฝากขอบคุณพี่อุ๊บที่ช่วยเหลือ ตนกับป้าแตนมาโดยตลอด อยากขอบคุณพี่อุ๊บที่เคยพูดผ่านสื่อ เรื่องอยากจะช่วยรางวัลนำจับ หนึ่งแสน บาท เงินรางวัลนำจับเป็นเงินที่อยู่ในอากาศ พอถึงวันที่จะจับได้ เชื่อว่าทุกคนที่พูดไปแล้ว ก็จะนำเงินมาร่วมกัน จึงอยากขอบคุณพี่อุ๊บมาในที่นี้ด้วย สำหรับกระแสข่าวหลังปีใหม่เตรียมออกหมายจับ ถ้าตำรวจทำงานตลอดเวลาเชื่อว่าน่าจะมีหลักฐานเชื่อมโยงเอาผิดกับคนที่ทำได้ ลุงพลยังเผยอีกว่า ตนจะเดินทางไปจังหวัดปทุมธานีพร้อมกับป้าแตน เนื่องจากก่อนหน้านี้เจ้าหน้าที่ตำรวจมาที่บ้านบอกว่าจะให้ไปเข้าเครื่องจับเท็จในวันที่ แปด มกราคม หกสี่ ตามที่ตนเองเคยให้คำมั่นสัญญาว่าหากเจ้าหน้าที่จะพาไปเข้าเครื่องจับเท็จเพื่อพิสูจน์ความบริสุทธิ์ก็ยินดี พร้อมให้ความร่วมมือทุกมิติทุกขั้นตอน แต่ในวันพรุ่งนี้ยังไม่รู้ว่าเจ้าหน้าที่จะพาไปที่ไหนบ้าง สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบข่าวเพียงเท่านี้นะคะ เป็นกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่และและหน่วยงานทุกๆท่านเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ